เบิ่งพี่น้องครับ พูนพูนครับ อู้ อยู่ไห่บ่ครับนี่ เบิ่งตีละครับ พูดครับ มุนปุ๋ยเบิดพี่น้อง อยู่ไห่บ่ครับนี่ ลุ้นกันครับลุ้นกันครับ สวัสดีครับ มาเก็บมากู้เบ็ดกันครับพี่น้อง สงสัยว่าได้ทายให้เบิ่งครับ มาใส่คำแห้งครับ หาเลาะจับเขียดได้เขียดสิบสามโตครับ ก็เลยเอาเบ็ดมาสิบสามหลังพี่น้อง มาใส่อยู่ฝายนี่แหละครับ สิพานให้บ่ครับ สิพ่อได้อยู่ได้กินบ่ครับ มาครับ ไปลุ้นน้ำกันครับเหยื่อเขียดสิพานบ่ครับพี่น้อง กับเบ็ดสิบสามหลังครับ มาครับ ครับหลังแรกครับพี่น้อง พูดครับ เขียดยังเป็นอยู่ครับ พูดครับ เขียดยังเป็นกับบันไดเก็บแล้วครับพี่น้อง มาครับ หลุดน้ำพรมอีกครับ หลังที่สองครับ มันคือเก่าอยู่ครับพี่น้อง พูดครับหลังนี้ คือเขียดตายเลยครับพี่น้อง พูดครับ เก็บครับหลังนี้ครับ เอาเบ็ดมานำครับพี่น้อง เอาเบ็ดมาโยนปลานำครับ ส่งสาวๆเนาะเพื่อปลาสิกินเบ็ดนะครับ พูดครับอีกหลังครับ พูดครับพี่น้อง นี่อีกหลังครับ หลังนี่เขียดก็ยังอยู่ยังเป็นอยู่ครับพี่น้อง โอ้ย ผ่านให้บ่ครับนี่ มีโตให้บ่ครับ หยังคือเงียบคักแท้ หลายหลังเลยครับพี่น้อง หลังนี้จังได้ นี่ครับมองนี่อีกหลังนึงครับ พูดครับ อยู่ทางผลพี่น้อง พูดครับ คือเก่าอยู่ครับ หลังนี้หลังนี้ก็ยังคือเก่าอยู่ครับ เบิ่งเขียดยังเป็นบ่พี่น้อง พูนครับเขียดยังเป็นอยู่ครับ บ่ได้เก็บนะครับเพิ่นเขียดยังเป็นครับพี่น้อง มาครับไปลุ้นน้ำกันอีกครับ ยังอยู่ประมาณสี่หลังนี่ละมั้งครับ ประมาณสี่หลังนี่ละครับ นี่ครับอีกหลังครับ โอ้เขียดยังเป็นอยู่ครับพี่น้อง บ่ได้เก็บนะครับเพิ่นเขียดยังเป็นครับ พูนครับ อู้บ่หมานดอกมั้งครับพี่น้อง ยังสามหลังครับ หลังนี้เขียดตายแล้วครับ ให้เขาเก็บก่อนครับหลังนี้ครับ หลังนี้ก็เขียดก็ตายอีกแล้วครับ เก็บก่อนครับ โอ้ ยังสองหลังสุดท้ายครับพี่น้อง นี่ครับ บ่เอาเลยครับพี่น้อง เขียดกระต่ายครับ พูนครับ โอ้ หลังสุดท้ายครับ อุ้ย หลังสุดท้ายคือขั้นโกงครับ เบิ่งพี่น้องครับ พูนพูนครับ อู้ อยู่ไห่บ่ครับนี่ เบิ่งตีละครับ พูดครับ มุนปุ๋ยเบิร์ดพี่น้อง อยู่ไห่บ่ครับนี่ ลุ้นกันครับลุ้นกันครับ อู้อยู่อยู่ครับพี่น้องอยู่อยู่ครับ ไปล่ะ ปาด โอ้ ปาดพี่น้อง ใส่โล่เลยครับ อุ้ย ใหญ่คักใหญ่แน่เลยครับพี่น้อง <laughs> ไปครับ ไปทางเทิงก่อนครับ นี่ครับพี่น้องนี่ครับ ใส่โล่เลยครับพี่น้อง เหยื่อเขียดทำงานครับ <laughs> เบิ่งติละครับ จับบ่หุ่มเลยพี่น้อง โอ้หมานแห้งครับ กับเบ็ดสิบสามหลังครับพี่น้อง ประมาณสิบสามหลังสิบสี่หลังนี่แหละครับ โอ้ย หันหมานหมานหมาน ได้ใส่เดียวคุ้มแล้วครับพี่น้อง ตัวเดียวก็คุ้มแล้วครับ ใส่ใหญ่แห้ง ว่าแต่สิบ่หมานพี่น้อง ว่าแต่สิบ่มีโตครับ มาถึงหลังสุดท้ายครับ ใส่ใหญ่แห้ง โอ้ดีใจครับ โดนโดนพอใส่ใหญ่จังสีครับ ดีใจอยู่พี่น้อง อืม ใส่ถุงเลยครับ นี่แหละครับพี่น้อง ได้ใส่ถุงเลยครับ หมานตัวเดียวเหรอครับมือนี้ครับ ตัวเดียวแต่ว่าคุ้มครับพี่น้อง ได้ใส่ไงครับ ผมไปโยนเบ็ดฝรั่งต่อก่อนครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับ จังไดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ